ชาวปราณบุรีไหว้ขอพรเจ้าแม่เทียนโหเซี่ยบ้อค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศาลเจ้าแม่เทียนโหเซี่ยบ้อตลาดปาน ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาเป็นต้นมาพบว่ามีประชาชนพาครอบครัว ร่วมเดินทางนำอาหารคาวหวานผลไม้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประทับที่ศาลแห่งนี้กันอย่างคึกคัก อย่างไม่ขาดสายตลอดทั้งวัน ซึ่งสามารถเดินทางมาได้ไม่เกินเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาของวันนี้ เนื่องในโอกาสเทศกาลตรุษจีน นอกจากจะไหว้บรรพบุรุษไหว้สิ่งทำมาหากิน ไหว้ผีไร้ญาติ ไหว้พระในบ้านแล้ว การกราบไหว้ขอพรจากเทพเจ้าถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง โดยที่ศาลเจ้าแม่เทียนโหเซี่ยบ้อแห่งนี้ นอกจากจะมีเจ้าแม่ประทับพร้อมบริวารเกาหมิงเทพตาทิพย์ เกาเฉียวเทพหูทิพย์ องค์โพธิสัตว์กวนอิม พร้อมอัครสาวกกิมทงเง็กหนึ่ง องค์เทพไฉซิ่งเอียะรวมเจ็ดองค์ สำหรับศาลเจ้าแม่แห่งนี้ตามที่คณะกรรมการศาลเจ้าแม่เทียนโหเซี่ยบ้อตลาดปาน พร้อมด้วยชาวปราณบุรีและผู้จิตศรัทธา ได้ร่วมกันดำเนินการจัดสร้างเทวสถานหลังใหม่ศาลเจ้าแม่ทดแทนหลังเดิม เพื่อเป็นที่ประทับองค์เจ้าแม่เทียนโหเซี่ยบ้อ พระโพธิสัตว์กวนอิม องค์เทพไฉซิ่งเอี้ย และได้ทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา มีความสวยงดงามอย่างยิ่ง เพื่อให้ประชาชนได้มากราบไหว้ขอพรได้ทุกวันหรือจะเป็นเทศกาลที่สำคัญสำคัญ